ประเพณีไหลเรือไฟหรือลอยเรือไฟ เป็นประเพณีเฉพาะภาคอีสาน เริ่มมีมาตั้งแต่เมื่อใดไม่พบหลักฐาน จัดในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 การไหลเรือไฟและการลอยกระทงของภาคกลางมีจุดประสงค์อย่างหนึ่งที่เหมือนกันคือเพื่อบูชารอยพระพุทธบาทที่ริมฝั่งแม่น้ำนมทา แต่แตกต่างกันตรงที่ประเพณีลอยกระทงจัดในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 ส่วนประเพณีไหลเรือไฟจัดในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 เรื่องการบูชารอยพระพุทธบาทที่แม่น้ำนมทานี้เล่าสืบต่อกันมาว่า เมื่อครั้งที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จไปประทับแรมที่ริมฝั่งแม่น้ำนมทาหรือนิมทาเพื่อแสดงธรรมแก่เวไนยสัตว์นั้น มีพระยานาคตัวหนึ่งแปลงกายเป็นมานพเข้าไปฟังธรรมเกิดความซาบซึ้งจึงได้แสดงตนเป็นพระยานาค และอาราธนาพระพุทธองค์ไปแสดงธรรมที่เมืองบาดาลเพื่อให้บริวารนาคทั้งหลายได้ฟังด้วย เมื่อพระพุทธองค์แสดงธรรมให้เหล่านาคทั้งหลายฟังแล้วพระยานาคได้ขอให้พระพุทธองค์พระราชทานสิ่งสักการะบูชาแทนพระองค์ พระพุทธองค์จึงประทับรอยพระพุทธบาทไว้ณริมฝั่งแม่น้ำนมทาเป็นสิ่งสักการะบูชาแทนพระองค์ และจากนั้นเป็นต้นมา ในวันเพ็ญเดือน 12 วันที่พระพุทธองค์ประทับรอยพระพุทธบาทไว้ที่ริมฝั่งแม่น้ำนมทาพวกนาคและสัตว์น้ำทั้งหลายจะมาชุมนุมกันเพื่อนมัสการรอยพระพุทธบาททุกปี ส่วนพวกมนุษย์ก็นำดอกไม้ธูปเทียนใส่กระทงลอยน้ำเพื่อสักการะรอยพระพุทธบาทกันทุกปีจนเป็นประเพณี เรื่องรอยพระพุทธบาทที่แม่น้ำนมทานี้ไม่มีปรากฏในคัมภีร์ศาสนา เป็นแต่เพียงพุทธตำนานที่สันนิษฐานว่าอาจแต่งขึ้นเพื่ออธิบายเหตุผลในการลอยกระทงและการไหลเรือไฟ การบูชารอยพระพุทธบาทที่ริมฝั่งแม่น้ำนมทาของภาคอีสาน ทำเป็นเรือประดับไฟลอยไปตามน้ำเรียกว่าไหลเหือไฟ ลอยในวันขึ้น15 ค่ำเดือน 11 ตรงกับวันออกพรรษาและเป็นช่วงที่ภาคอีสานมีน้ำมาก ส่วนภาคอื่นๆนิยมทำเป็นกระทงรูปคล้ายดอกบัวบาน ลอยในวันขึ้น15 ค่ำเดือน 12 และชาวอีสานนิยมลอยเรือหรือแพแทนกระทง เพราะในภาคอีสานน้ำในแม่น้ำไหลแรงอาจพัดกระทงคว่ำได้ง่าย แต่อย่างไรก็ตามปัจจุบันชาวอีสานนิยมทำกระทงแบบภาคกลางลอยในวันเพ็ญเดือน 11 และวันเพ็ญเดือน 12 ด้วย โดยไปลอยริมแม่น้ำและลอยในห้วยหนองคลองบึงต่างๆนอกเหนือจากการไหลเรือไฟในคืนวันเพ็ญเดือน 11 การไหลเรือไฟเป็นประเพณีของชุมชนที่ตั้งอยู่ตามริมน้ำต่างๆในภาคอีสาน โดยเฉพาะภาคอีสานตอนบนนิยมมากกว่าอีสานตอนล่าง มิใช่ประเพณีเฉพาะท้องถิ่นใดท้องถิ่นหนึ่ง การไหลเรือไฟแต่ละแห่งในภาคอีสาน มีวิธีการทำเรือไฟและแบบแผนประเพณีคล้ายกัน ยกเว้นคติความเชื่อซึ่งจะแตกต่างกันบ้างเล็กน้อย เช่น จังหวัดศรีสะเกษถือว่าเป็นการบูชาพระยานาค จังหวัดเลยถือว่าเป็นการบูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จังหวัดอุบลราชธานีถือว่าเป็นการบูชาคุณพระรัตนตรัย บูชาดวงวิญญาณบรรพบุรุษ บูชาคุณพระแม่โพธิ์ศพ และบูชารอยพระพุทธบาทที่ประทับไว้ที่ริมฝั่งแม่น้ำนมทา จังหวัดนครพนมและจังหวัดหนองคายถือว่าเป็นการบูชารอยพระพุทธบาท ความเชื่อเหล่านี้ถึงแม้จะแตกต่างกัน แต่ก็เป็นแนวความเชื่อเกี่ยวกับพุทธศาสนาเช่นเดียวกัน ในสมัยโบราณ มนุษย์มักจะตั้งบ้านเรือนอยู่ริมน้ำต่างๆ ใช้แม่น้ำลำคลองเป็นเส้นทางคมนาคมหลัก ใช้น้ำอุปโภคบริโภค และท้ายที่สุดถ่ายเทสิ่งปฏิกูลต่างๆลงในน้ำ ทำให้มนุษย์รู้สึกสำนึกในบุญคุณของน้ำ ซึ่งเชื่อว่ามีเทพเจ้าสิงสถิตอยู่ ฉะนั้นจึงคิดที่จะทำการบูชาและขอขมาลาโทษต่อเทพเจ้าแห่งน้ำ ด้วยการนำเครื่องเซ่นสรวงบูชาใส่ลงในสิ่งประดิษฐ์รูปแบบต่างๆ เช่น กระทง เรือ แพ นำไปลอยลงในแม่น้ำลำคลองต่างๆ เป็นการบูชาและขอขมาลาโทษ ซึ่งนับเป็นมูลเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดประเพณีลอยกระทง และอาจจะเป็นมูลเหตุหนึ่งของประเพณีไหลเรือไฟของภาคอีสานด้วยเช่นกัน ประเพณีลอยกระทงของภาคกลาง และประเพณีไหลเรือไฟของภาคอีสาน นอกจากจะมีวัตถุประสงค์เพื่อบูชารอยพระพุทธบาทที่แม่น้ำนามาทานในประเทศอินเดีย และอาจทำเพื่อวัตถุประสงค์อื่นอีก เช่น เพื่อระลึกถึงแม่ตามตำนานพื้นบ้านเรื่องท้าวพกาพรหม เพื่อลอยเคราะห์ลอยโศกให้หมดไป เพื่อทำทานแก่คนยากจนที่อยู่ปลายน้ำ โดยการใส่สิ่งของลงไปในเรือไฟที่นำไปลอย เพื่อส่งข่าวสารไปยังพรรคพวกและญาติพี่น้องที่อยู่ปลายน้ำ และเพื่อความสนุกสนานรื่นเริง เรือไฟมีหลายขนาด ตั้งแต่ขนาดเล็กจนถึงขนาดประมาณ 30 เมตร เดิมใช้ต้นกล้วยหลายๆต้นมาผูกยึดกัน หรือใช้ไม้รวกขนาดยาวหลายเมตร มาเสียบตรึงต้นกล้วยให้ติดกันเป็นแพ ถ้าเป็นแพขนาดใหญ่ ใช้ไม้ไผ่หรือไม้ยืนต้นมาผูกมัดต่อเป็นแพ แล้วใช้เศษผ้าชุบน้ำมันยาง หรือใช้ใต้ หรือคบไฟ มัดติดกับปลายไม้ เสียบบนแพต้นกล้วยเป็นระยะระยะ จุดธูปเทียน กล่าวคำอธิษฐานบูชาแม่คงคา แล้วนำไปวางไว้บนแพ ถึงเวลากลางคืน ลากแพนั้นออกไปกลางแม่น้ำ แล้วจุดไฟที่เศษผ้าชุบน้ำมัน ขี้ใต้ หรือคบไฟให้สว่างไสวตลอดแพ ปล่อยให้แพไฟนั้นไหลไปตามกระแสน้ำ เรียกว่า ไหลเรือ เรือไฟนี้เมื่อลอยไปพ้นสายตาผู้ลอยแล้วมักจะถูกผู้ที่อยู่ใต้กระแสน้ำเก็บเอาใต้บนแพไปใช้ตั้งแต่ไฟยังไม่มอด ทำให้เรือไฟสว่างสวยงามอยู่ได้ไม่นาน ประเพณีไหลเรือไฟของชาวอีสานนี้ซบเซาไประยะหนึ่งจนกระทั่งจังหวัดนครพนมฟื้นฟูประเพณีไหลเรือไฟขึ้นใหม่ ในปีพุทธศักราช 2526 โดยขอความร่วมมือจากส่วนราชการพ่อค้าสมาคมวัดต่างๆให้ประดิษฐ์เรือไฟประกวดกันโดยใช้วัสดุใดก็ได้ให้มีรูปร่างลักษณะเหมือนเรือมีความยาวไม่ต่ำกว่า 6 เมตร ประดับไฟเป็นภาพใดก็ได้นำไปลอยในแม่น้ำโขงในคืนวันออกพรรษา ครั้งนั้นมีผู้จัดทำเรือไฟเป็นภาพต่างๆไปลอยประกวดกันเป็นจำนวนมากเป็นที่ประทับใจชาวจังหวัดนครพนมและนักท่องเที่ยวเป็นอย่างยิ่ง ทำให้ประเพณีไหลเรือไฟ ของชาวอีสานที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำต่างๆในจังหวัดอื่นได้รับการฟื้นฟูขึ้นใหม่ด้วย ปัจจุบันชาวอีสานมักทำเรือไฟขนาดใหญ่ยาวไม่ต่ำกว่า 20 เมตรขึ้นไป ทำเป็นภาพต่างๆกัน ส่วนที่เป็นลำเรือใช้ต้นกล้วยต้นไม้หรือท่อนซุงต่อเป็นแพ ส่วนที่สมมุติเป็นใบเรือทำโครงด้วยระแนงไม้ไผ่มัดไขว้กันเป็นตารางสี่เหลี่ยมแล้วใช้เรียวไม้ไผ่ขนาดยาวประมาณ1 คืบมัดติดกับโครงเป็นภาพและใช้เศษผ้าชุบน้ำมันผูกติดกับภาพเป็นเชื้อไฟ นอกจากแพไฟที่ทำด้วยต้นกล้วยหรือท่อนซุงบางครั้งมีผู้ใช้เรือเหล็กที่ใช้บรรทุกทรายแทนแพเพราะสามารถบังคับให้แผงภาพลอยไปในทิศทางที่ต้องการได้ หลังจากที่เตรียมเรือไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วในวันไหลเรือไฟคือวันออกพรรษา บางแห่งจะนำเรือไฟแห่ไปตามถนนให้ชมก่อนแห่ไปที่ริมแม่น้ำ ก่อนไหลเรือไฟบางแห่งจะมีการทำบุญเลี้ยงเพลพระสงฆ์ที่บริเวณริมแม่น้ำ ช่วงบ่ายมีการละเล่นต่างๆ เช่นแข่งเรือยาวเพื่อฉลองเรือไฟ และช่วงเย็นมีการสวดมนต์ไหว้พระฟังเทศน์ ในสมัยก่อนพอถึงเวลาค่ำชาวบ้านจะจุดธูปเทียนเป็นพุทธบูชาและคารวะแม่น้ำคงคานำไปใส่ไว้ในเรือไฟพร้อมด้วยอาหารและสิ่งของเครื่องใช้บางอย่าง เช่นเสื้อผ้าหมากพลูบุหรี่ เพื่อเป็นทานแก่คนที่อยู่ปลายน้ำ สิ่งของที่ใส่ลงในเรือไฟนี้ถ้ามีจุดประสงค์จะบูชาแม่โพสพ จะมีพานข้าวหรือรวงข้าวอ่อนใส่ลงไปด้วย หรือถ้ามีความเชื่อเรื่องท้าวพกาพรหมก็จะนำด้ายดิบผูกเป็นตีนกาใส่ลงไปด้วย แต่ปัจจุบันมักจะใส่เพียงดอกไม้ธูปเทียนเท่านั้นจากนั้นชาวบ้านจะช่วยกันลากเรือไฟออกไปกลางแม่น้ำ เมื่อถึงเวลาไหลเรือหนุ่มสาวที่ไปลอยเรือคอยควบคุมเรือไฟอยู่ก็จุดไฟในเรือให้ลุกโพลงเป็นภาพตามที่สร้างไว้และปล่อยให้เรือไฟไหลล่องไปตามกระแสน้ำโดยมีเรือเล็กคอยประคองให้เรือไฟไหลล่องไปได้โดยสะดวกไม่ล่มลง จนกระทั่งไฟมอดและดับลง ในอดีต วัดและชุมชนที่ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำต่างๆในภาคอีสาน จะรวมกันจัดทำเรือไฟไปปล่อยในแม่น้ำมูล แม่น้ำชี และแม่น้ำโขง ในวันออกพรรษาเป็นประจำทุกปี ปัจจุบันหน่วยงานของรัฐเข้าไปมีบทบาทกำหนดรูปแบบการจัดงานของท้องถิ่นด้วย โดยมุ่งให้มีกิจกรรมอื่น และมีการประกวดเรือไฟ เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาชมงานประเพณีไหลเรือไฟ เพื่อเป็นการเผยแพร่ประเพณีท้องถิ่นของชาวอีสาน ให้ชาวไทยต่างถิ่นและชาวต่างประเทศได้ชื่นชมมากยิ่งขึ้น